ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาราศีธนู ซึ่งก่อนจะผ่านพ้นในเดือนพฤษภาคม หรือในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนั้น ชาวราศีธนูดวงชะตาของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ เกณฑ์ดวงของท่านนั้นได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวอาทิตย์หรือแม้แต่ดาวพระเกตุต่างก็ส่งผลมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่าน ซึ่งภาพรวมหากจะพูดถึงในเรื่องที่ดีเรื่องที่เป็นมงคลก็จะมีเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนไม่ว่าจะโดดเด่นด้านการเงินด้านการงานชาวราศีธนูก่อนจะผ่านพ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ ท่านมีโอกาสจะสมหวังในสิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านรอคอยมานานจะปรากฏให้ท่านพบเจอก็ในช่วงนี้ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยเรื่องการเงินก็ดีเรื่องการงานก็ดีมีโอกาสที่ท่านจะได้พบเจอในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน และในคลิปนี้เราก็จะบอกให้ชาวราศี ธนูในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับปัญหาหรือจะมีอุปสรรคกีดขวางท่าน สองเรื่องด้วยกันซึ่งถือว่ามีโอกาสจะพัวพันมีโอกาสจะเข้ามาใกล้ดวงชะตาของท่านยิ่งนัก สองเรื่องที่จะกล่าวถึงนั้นจะเป็นเรื่องที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังให้ดีเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่ก็ถือว่าสองเรื่องนี้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงชาวราศีธนูอย่างแน่นอน ชาวราศีธนูเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูภาพรวม ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีธนูในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้สมหวังกับสิ่งที่ท่านรอคอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องความรักหากจะเป็นเรื่องการเงินชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้ปิดจ็อบ การค้าการขายที่ท่านต้องการจะขายต้องการจะเปลี่ยนมือไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้มีโอกาสที่ท่านนั้นจะปิดดีลปิดจ็อบได้สำเร็จรวมไปถึงการปล่อยเช่าการปล่อยเซ้งร้านมีโอกาสที่ท่านจะสมหวังเกิดขึ้นสูงในช่วงสัปดาห์หน้า และยังคงรวมไปถึงการทำธุรกรรมต่างๆนานาสิ่งใดที่ท่านคิดว่าจะเป็นอุปสรรคสิ่งใดที่คิดว่าค่อนข้างที่จะยากลำบากในการยื่นทำธุรกรรมในสัปดาห์หน้านี้ค่อนข้างหนทางราบรื่นหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนัก รวมไปถึงการเงินที่ท่านนั้นเคยช่วยเหลือใครเคยให้ใครหยิบยืมมีโอกาสที่ท่านจะได้เงินได้ทองของท่านกลับคืนมาและยังคงรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้สิ่งของทรัพย์สมบัติที่ท่านเคยให้ใครหยิบยืมมีโอกาสที่เขาเหล่านั้นจะนำของของท่านกลับคืนมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ในสัปดาห์หน้ามีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่ท่านจะได้ของของท่านหรือแม้แต่มีโอกาสที่การเงินของท่านนั้นจะสมหวังอย่างใจนึก และหากจะพูดถึงเรื่องการงานในสัปดาห์หน้าดูเหมือนว่าหนทางการทำงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นชาวราศีธนูมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆหรือได้ทำงานในรูปแบบใหม่ๆรวมไปถึงท่านจะได้รับโอกาสดีๆยื่นเข้ามาขอให้ท่านอย่าได้ปฏิเสธอย่าได้ปัดโอกาสนั้นทิ้ง ก็ขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีระวังความใจอ่อนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นเกรงอกเกรงใจคนรอบตัวไม่ยอมรับโอกาสดีๆกลัวจะแซงหน้าคนอื่นระวังความคิดแบบนี้จะเป็นกับดักทำให้ตัวท่านนั้นไม่เจริญก้าวหน้าระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีหากท่านรับโอกาสนั้นไว้ท่านเจอจุดเปลี่ยนสำคัญเกี่ยวกับการงานของท่านอย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องความรักของท่านนั้นในสัปดาห์หน้าดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับท่านท่านอาจจะรักใครแอบปลื้มใจใครมีโอกาสที่ตัวท่านจะสมหวังในความรักมีโอกาสที่ท่านจะได้ความรักดีๆกลับมาเช่นกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี รวมไปถึงชาวราศีธนูท่านใดที่ในตอนนี้ผิดอกผิดใจกับคู่รักหันหลังให้กันในสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ท่านนั้นจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความชัดเจน รวมไปถึงจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันก็ถือว่ามีโอกาสจะได้กลับมาร่วมใช้ชีวิตกันอีกครั้ง หลายสิ่งหลายเรื่องที่ท่านรอคอยเกี่ยวกับความรักในสัปดาห์หน้าค่อนข้างที่จะถือว่ามีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีความรักของท่านในสัปดาห์หน้าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ดีสดใสสำหรับท่านอย่างแน่นอน และในช่วงสัปดาห์หน้า ชาวราศีธนูตัวท่านนั้นมีเกณฑ์หากถามถึงโชคมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นในตอนนี้ดูเหมือนว่าหากตัวท่านมีลางสังหรณ์ก็จะมีเกณฑ์เข้าใกล้กับความเป็นจริงหรือแม้แต่ความฝันก็จะมีโอกาสเกิดความแม่นยำสูงรวมไปถึงการเดินทางมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่ดวงชะตาวาสนาตรงกันเข้ามาเสริมเข้ามาหนุนดวงชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นไปพบเจอโชคลาภมีคนบอกใบ้มีคนชี้นำให้ท่านนั้นพบเจอเปิดตาที่สามมองเห็นโชคมองเห็นลาภที่แตกต่างจากคนอื่นมีโอกาสที่ทุกการเดินทางท่านจะได้โชคได้ลาภกลับมา หรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นเข้าไปอยู่ในงานบุญงานมงคลไม่ว่าจะเป็นการร่วมอยู่ในงานมงคลต่างๆงานอุปสมบทหรือแม้แต่งานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาของท่านนั้นจะเปิดเรียกเงินเรียกทองเรียกความเป็นสิริมงคลมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลอย่างยิ่งที่ชาวราศีธนูมีโอกาสจะพบเจอในช่วงสัปดาห์หน้า ในเมื่อเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูแต่ในทางลบหรือฝั่งตรงกันข้ามในช่วงสัปดาห์หน้าก็จะมีให้ชาวราศีธนูระมัดระวังด้วยเช่นกัน สิ่งแรกที่ชาวราศีธนูควรจะระมัดระวังในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม ท่านต้องระวังมีโอกาสที่ตัวท่านนั้น จะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเองหรือแม้แต่คำพูดคำจาของท่านนั้นอาจจะสร้างภัยสร้างปัญหาให้กับท่านได้ สำหรับในข้อนี้ชาวราศีธนูตัวท่านนั้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมระมัดระวังคำพูดให้ดีบางทีเราพูดด้วยความจริงใจไม่ว่าจะเป็นการเตือนสติหรือเป็นการบอกเป็นการสอนคนที่ได้ยินได้ฟังอาจจะไม่โอเคอาจจะมีการโต้เถียงหรือไม่พออกพอใจกันเกิดขึ้นขอให้ท่านระมัดระวังและยังคงรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นในช่วงสัปดาห์หน้าหลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงการพูดจาหยอกล้อที่เล่นที่จริงแซวกันไปแซวกันมาอาจจะเป็นเรื่องลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังให้ดีและชาวราศีธนูต้องระมัดระวังการที่ท่านออกตัวแทนคนอื่นออกรับแทนคนอื่นระวังจะนำภัยมาสู่ตัวท่านท่านไม่ควรที่จะไปออกรับแทนคนอื่นหรือตัวท่านนั้นไม่ควรที่จะไปค้ำประกันให้กับใครในช่วงนี้มีโอกาสที่ท่านจะประสบพบเจอกับปัญหาขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดในช่วงสัปดาห์หน้าระมัดระวังให้ดีอะไรควรพูดก็พูดอะไรไม่ควรพูดเราก็ไม่ควรพูดพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองในสัปดาห์หน้าชาวราศีธนูขอให้ระมัดระวังมีโอกาสที่ท่านจะเดือดเนื้อร้อนใจจากคำพูดของท่านได้เช่นกัน เรื่องที่สอง ชาวราศีธนูในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม ขอให้ท่านระมัดระวัง ท่านจะพบเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับสัตว์ต่างๆขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มาก สำหรับในข้อนี้ชาวราศีธนูในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมท่านต้องระมัดระวังท่านอาจจะประสบพบเจอกับสัตว์ต่างๆสัตว์มีพิษไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอนแมลงมีพิษต่างๆท่านต้องระมัดระวังให้ดีดวงท่านจะสมพงกับสัตว์เหล่านี้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมสถานที่ที่อันตรายมืดรกทึบท่านหลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงหรือแม้แต่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางจะต้องสัญจรในเส้นทางนั้นก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ระวังให้ดีกับสัตว์มีพิษต่างๆรวมไปถึงการทานอาหารการบริโภคอาหารระวังการที่ท่านทานอาหารที่ท่านแพ้ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคเนื้อสัตว์บางชนิดที่ท่านแพ้โดยที่ท่านไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีจะทานจะบริโภคอะไรก็ขอให้ตรวจสอบให้แน่นอนระมัดระวังมีโอกาสที่ท่านนั้นจะเจ็บป่วยได้เช่นกันจากสัตว์ต่างๆก็ขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังให้ดี และสำหรับเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สามที่ชาวราศีธนูท่านต้องระมัดระวังในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะผ่านพ้นเดือนพฤษภาคม ชาวราศีธนูระมัดระวังคนใกล้ตัวจะนำพาความเดือดร้อนเกี่ยวกับการเงินให้ท่านต้องช่วยเหลือให้ท่านนั้นต้องเดือดร้อนตามไปด้วย สำหรับข้อนี้ในสัปดาห์สุดท้ายชาวราศีธนูขอให้ท่านระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บเงินออมของท่านให้ดีมีโอกาสที่คนใกล้ตัวท่านจะเข้ามาขอความช่วยเหลือสำหรับบางท่านนั้นที่เคยช่วยเหลือเคยค้ำจุนกันมาก่อน ชาวราศีธนูก็ควรที่จะช่วยเหลือกลับแต่สำหรับบางท่านบางคนที่ตัวท่านนั้นไม่เคยข้องแวะไม่เคยช่วยเหลือไม่เคยมีสตอรี่ต่อกัน ท่านต้องระมัดระวังให้ดีมีโอกาสที่วันดีคืนดีเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านแบบที่ท่านนั้นตั้งตัวไม่ติดไม่ได้เตรียมแผนไว้ก่อนระมัดระวังการที่ท่านนั้นจะอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมปากไม่ว่าจะเป็นญาติของฝั่งตัวท่านเองญาติของฝั่งของคู่รักสามีภรรยามีโอกาสจะเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านได้หากท่านมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือไม่ว่าจะด้วยเรื่องการเงินการทองหรือแม้แต่หลักทรัพย์ค้ำประกันการต่างๆขอให้ท่านนั้นได้เขียนทำลายลักษณ์อักษรเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานในการทวงในการตามทรัพย์สินของท่านระมัดระวังให้ดีอย่าทำสัญญาปากเปล่ามีโอกาสที่ท่านจะเดือดเนื้อร้อนใจได้เช่นกันขอให้ท่านระมัดระวัง ปัญหาของคนอื่นความทุกข์ของคนอื่นอาจจะเปลี่ยนมาเป็นความทุกข์ของท่านก็ขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังใจแข็งเข้าไว้ปฏิเสธได้ให้ปฏิเสธเลี่ยงได้ให้เลี่ยงมีโอกาสที่ท่านจะเดือดเนื้อร้อนใจจากคนใกล้ตัวในข้อนี้ถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นกับท่านสูงเลยทีเดียวก็ขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังให้ดี ซึ่งภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีธนูก่อนจะผ่านพ้นเดือนพฤษภาคมก็ถือว่าท่านมีเกณฑ์ดวงที่ดีถึงแม้ว่าจะมีบางเรื่องบางสิ่งให้ท่านนั้นต้องหลีกเลี่ยงให้ท่านต้องป้องกันบ้างก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นการบอกเป็นการเตือนให้ชาวราศีธนูนั้นใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนูซึ่งก่อนจะผ่านพ้นเดือนพฤษภาคม คำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงไม่ใช่ระบุดวงชะตาของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์ตามตำราแบบกว้างๆภาพรวม การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับหากชาวราศีธนูฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ ขอแรงใจด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ